มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งแปลงนี้นะคะทุกท่าน Renovate ใหม่มาทั้งหลังเลยค่ะทุกท่าน เรียกกันได้ว่าสวยเหมือนใหม่เลยทีเดียวนะคะ Renovate ทาสีใหม่ทั้งภายนอกภายในและยังทาสีฝ้าใหม่ด้วยนะคะ หลังคาดีไม่มีรั่วซึมค่ะทำเป็นยกพื้นลอยนะคะ ยกลอยสูงทั้งหลัง ผนังไม่มีรอยแตกค่ะทุกท่านทำเลดีด้วยนะคะ บ้านเลขที่สวยค่ะ สามร้อยสามสิบสามทับสาม นะคะ หมู่ สาม แถมเฟอร์นิเจอร์ให้ทั้งหลังอุปกรณ์ไฟฟ้ามีให้ครบเลยค่ะทุกท่าน อยู่บนพื้นที่ หนึ่งร้อย ตารางวานะคะ ทำเลดีๆ อยู่ใกล้กับเซเว่นด้วยค่ะ ไฟฟ้าประปามีครบนะคะ พิกัดหลังนี้อยู่ที่ ตำบลคลองตะเกา อำเภอท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ หนึ่งล้านเก้าแสนบาทเท่านั้นนะคะ สามารถจับจองเป็นเจ้าของกันได้เลย สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อสายตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ